สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมช่องบอนสีบ้านป้านันนะคะ วันนี้ก็มาสายหน่อยเนาะป้านันทำคลิปสายหน่อยไปธุระมานะคะ ก็วันนี้นะคะก่อนจะไป ขายป้านันก็พามาชมที่ว่าป้านันอัพกระถางนี่โตไวมากเพื่อนๆจ๋า ย้ายจากกระถางสี่มาแล้วนางโตใหญ่ไวมากเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าเพื่อนๆเอฟป้านันไปก็ไปเปลี่ยนแค่ใบก้ามปูก็สวยแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าวันนี้ป้านันจะมาแบ่งปันงานถอนหัวไปห่อตุ้มไปนะคะเพื่อนๆจ๋าเพื่อนๆจะได้ เซฟค่าใช้จ่ายจะได้ซื้อเอฟหลายๆต้นเนาะเพื่อนๆจ๋าเพราะว่าไปทั้งกระถางก็ต้องห้าสิบบาทน้องหัวยังไม่โตเท่าไหร่นะคะแต่วันนี้ป้านันจะมาขายไอ้ที่ป้านันได้ตอนใบตัดใบน้องหัวโตแข็งแรงแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าเอาไปก็ ไปเปลี่ยนเขาเรียกอะไรไปใส่กระถาง เปลี่ยนดินใหม่น้องก็จะได้ ใบใหม่ขึ้นมาแล้วแถมแตกหน่อขึ้นมาด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยวันนี้ก็จะเป็นหัวละสี่สิบบาทนะคะหัวละสี่สิบบาทต้นละสี่สิบบาทค่าส่งเหมาเหมาห้าสิบบาทห่อตุ้มนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าอันนี้ก็คือผ่านการตอนเรียบร้อยแล้วลูกขึ้นมากันแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าบางกระถางลูกขึ้นมาเป็นพวงเลยบางกระถางก็ ยังไม่ขึ้นนะคะแต่มีหัวแล้วทุกต้นทุกกระถางนะคะคือนางสูงใหญ่ได้อายุแล้วทั้งนั้นเลยป้านันถึงได้ ทำการตัด ตัดใบเพื่อต้องการให้ลูกเขาขึ้นนะคะเพราะต้องการให้แบบหัวเขาอั้นๆแก่ไวๆนะคะเพื่อนๆได้ไปถ้าไม่ถ้าไม่ผ่าทำจำนวนก็เอาไปฝังใบก้ามปูเหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวเขาก็ออกลูกมานะคะเพื่อนๆจ๋าถือถือว่าได้เปลี่ยนใบเปลี่ยนดินเนาะเพราะว่าดินอันนี้แน่นแล้วป้านันก็ ถ้านั่นป้านันก็จะ เขาเรียกอะไรเปลี่ยนดินเพราะว่าดินเขาแน่นใบก้ามปูมันลอยไปตามน้ำหมดนะคะเพราะว่าทางนี้น้ำท่วมท่วมตู้ป้านันเลยนะคะเอาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะต้นละสี่สิบบาทนะคะค่าส่งเหมาเหมาห้าสิบบาทนะคะห่อตุ้มจ้ากระถางแรกต้นแรกนะคะป้านันถอนห่อตุ้มเด้อเพื่อนๆจ๋ากระถางแรกต้นนี้เลยคืออ่าแหลมทองนะคะเพื่อนๆจ๋านี่ดูหน่อนะหน่อข้างๆออกมาอีกแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าหน่อข้างๆออกมาแล้วนะคะอ้าวจัดไปนะคะสี่สิบบาทน้องมีชื่อว่าแหลมทองแต่ถ้าใครต้องการเอาไปทั้งกระถางกลัวน้องโทรมหรืออะไรก็ห้าสิบบาทนะคะเพื่อนๆจ๋าเพราะว่าค่าส่งแพงมากนะคะ ถ้าใครต้องการแบบ save เรื่องเงินก็เอาไปถอนไปนะคะ ห่อกระดาษทิชชู่ฉีดน้ำช่ำๆเอาถุงสวมไปนะคะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่าผีเสื้อสมุทรดูนะคะ เพื่อนๆจ๋านี่ได้ลูกเห็นไหมนี่ได้ลูกเลยนะคะ ลูกไปเป็นพวงเป็นกอเลยนะคะ ได้กำไรแน่นอนเพื่อนๆจ๋าแค่แยกหน่อเนี่ยป้านันก็แยกไม่หวัดไหวแล้วเพื่อนๆจ๋าแต่อันนี้ป้านันก็ให้ราคาแบ่งปันนะคะสี่สิบบาทไปเลยนะคะ สี่สิบบาทนะคะ อยากได้อะไรก็ทักมานะคะ อันนี้จะเป็น ไก่อมรินทร์นะคะ อันนี้ไก่อมรินทร์นี่พอป้านันตัดแล้วมันก็ขึ้นมาสองหน่อแล้วนะเพื่อนๆจ๋า แล้วมีอีกหัวหนึ่งนี่ก็จะเป็นมัคควานนี่ ดีความดูที่ว่านั่นอะดินเข้าไปหมดเพื่อนๆจ๋าป้านันแบบอ่าตู้ทางเนี้ยอ่ารู้สึกว่าจะน้ำท่วมนี้สามสิบกว่าตู้คือน้ำเรียกว่าท่วมท่วมไอเขาเรียกอะไรท่วมตู้เลย ใบก้ามปูมันก็ไปหมด ต้นไม้ต้นสูงๆน้ำมันก็ออกท่วมยอดท่วมอะไรป้านันก็เลยไล่ตัดใบซะเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าแต่บอนเขาตายยากนะเขามีหัวอยู่เขาไม่เป็นอะไรนะเพื่อนๆจ๋า อ่าจัดไป อันนี้ก็สองแถมอ่ามัคควานต้นหนึ่งเป็นสามต้นนะคะ ในกระถางนี้สี่สิบบาทคุ้มสุดคุ้มนะคะ จดชื่อเลยเด้อเพื่อนๆจ๋าจดชื่อกันเลย อันนี้ก็อีกต้น อันนี้ก็อีกถางหนึ่งอมรินทร์นะคะ เนี่ยด้านหลังสีม่วง อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็มีมัคควาน โอ้ยคุ้มมากเพื่อนๆจ๋าสี่สิบบาทนะคะ คุ้มคุ้มคุ้ม ต้นนี้จะเป็นนกฟีนิกซ์ดูนะเพื่อนๆจ๋าโป่งมาใบเดียวนะคะ นกฟีนิกซ์สีเข้มมาก แล้วก็ต้นนี้มณีทองจะเบี้ยเล็กหน่อยเพิ่งป่งเด้อเพื่อนๆจ๋าเพิ่งป่งมา เพราะว่าเพิ่งตัดไปรู้สึกว่าจะสักอาทิตย์เดียวนะคะ รู้สึกว่าอาทิตย์เดียว อันนี้เท่ากับป้านันขายหัวนะ เพื่อนๆจ๋าแค่ว่าให้รู้ว่านี่คือหัวอะไรแค่นั้นนะคะ เพราะว่าป้านันเห็นใบเดียวป้านันก็บอกขายแล้วบางคนบอกโอ้ยทำไมเล็กนิดเดียวป้านันบอกได้เลยว่านางเพิ่งป่งใบขึ้นมาป้านันก็บอกแต่หัวใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าหัว เขาบอนได้ได้ชนปีแล้วรากเขาจะแน่นขดอยู่ในกระถางแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋านี้น้องมีชื่อว่านกฟีนิกซ์กับมณีทองเอากระถางเดียวได้อ่าสี่สิบบาทเฉลี่ยแล้วหัวละยี่สิบเท่านั้นนะคะใครอยากได้ทักมาแคปได้แคปนะคะ กระถางนี้ป้านันก็ให้ไปในนามเอ่อมัคควานรังสรรค์นั่นแหละแต่เขาอีกชื่อหนึ่งนะเพราะเขาเป็นหางปลาเลยนะเพื่อนๆจ๋าเนี่ยหางเขาจะฉีกนะคะป้านันก็ จำเรื่องชื่อไม่ได้นะคะอ่านี้หน่อเขาออกมาแล้วนะคะ เท่ากับหนึ่งแม่กับหนึ่งหน่อนะคะอ่าให้สี่สิบบาทอ่าใครชอบนะคะ อันนี้สวยมากเลยนะเพื่อนๆจ๋าตอนที่ว่าเขาใบสูงๆป้านันก็อัพกระถางไม่ทัน พอดีน้ำมาท่วม พอน้ำท่วมใบเปื้อนขี้โคลนป้านันก็เลยไล่ตัดซะเลยนะคะ กระถางนี้จะเป็นแม่ปลาบู่ทองกับมัคควานรังสรรค์นะคะ แม่ปลาบู่ทองกับมัคควานรังสรรค์ใครดูคลิปนี้นะเพื่อนๆจ๋าดีมากเลยนี่ได้งานหัวงานหน่อนะคะป้านันก็จะมาจัด สลับกันให้เพื่อนๆนะคะบางวันก็ไปทั้งกระถางถ้าหัวยังไม่โตเท่าไหร่ป้านันก็จะไปทั้งกระถางนะคะแต่ก็เรียกว่าเปิดตู้ใหม่ให้เพื่อนๆเลือกกันเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบบอนนานแล้วนะคะบอนนานแล้วที่ว่าสูงๆป้านันส่งไม่ไหวนะคะป้านันก็ขายเขาเรียกอะไรอะอัพกระถางไม่ทันอัพกระถางหกไม่ทันนะคะมันก็น้ำมาท่วมก่อนก็เลยเป็นแบบนี้ป้านันมาไล่ตัดที่วันนั้นทำคลิปให้ดูที่ไล่ตัดใบนะคะ ห้าสิบเอ่อสี่สิบบาทถ้าห้าสิบไปทั้งกระถางเด้อเพื่อนๆถ้าห้าสิบไปทั้งกระถางแค่หน่อเดียวแค่ลูกๆก็คุ้มแล้วนะคะ แคปเลยนะคะ ถางนี้จะเป็นทศกัณฐ์นะคะทศกัณฐ์นี่ของป้านันมีเยอะนะมีทั้งในแปลงมีทั้งในกระถางนะคะเพื่อนๆจ๋านี่อันนี้ก็สองหน่อนะคะนี่ก็สองหน่อนะคะ ทศกัณฐ์จัดไปเลย โอ้โหสุดคุ้มมากอ่าอันนี้จะเป็นเอ่อ นกฟีนิกซ์กับมนเทียนทองอ้าวนะคะจัดไปนี่ขี้ยาขึ้นหน่อบอนก็ขึ้นมานะคะเพื่อนๆจ๋า จัดไปเลยห้าสิบบาทเท่ากับอ่าได้สองต้นใครจะเอาไปทั้งกระถางเนี่ยแต่ถ้าว่าใครจะถอนเนี่ยเท่าก็เฉลี่ยแล้วหัวละยี่สิบเองนะเพื่อนๆจ๋าหัวละยี่สิบนะคะเอาไปไปได้ดินใหม่อะไรใหม่นางก็สวยแล้วนะคะบอนมีหัวยังไงก็ไม่ตายนะคะ ถางต่อมาอันนี้จะเป็นพลอยชมพูอ่ามีต้นเดียวนะคะเพื่อนๆจ๋าพลอยชมพู สี่สิบบาทนะคะเลือกเอาเลยอยากได้อะไรอ่าอันนี้จะเป็นอัมพรนะคะอัมพรนะคะกระดูก ตรงกลางๆออกสีแดงเม็ดดอกออกสีขาวนะคะพื้นใบสีเขียวนะคะเพื่อนๆจ๋าอัมพรอันนี้ก็สวยเนอะอันนี้ก็สวยนะคะ ต้นนี้จะเป็นดาราลายนี่นะคะเพื่อนๆจ๋าโป่งมาก็สวยแล้วนี่แข็งแรงบอนนอกตู้นะคะจัดไปเลย จัดไปเลยสวยๆกันเลยอันนี้จะเป็นอุ้ยต้นนี้เพื่อนๆจ๋า อันนี้จะเป็นอ่านางกากนาศูนย์นะคะนางกากนาศูนย์เขากำลังพึ่งโป่งใบมาเดี๋ยวเขาจะออกแดงเข้มๆเลยนะเพื่อนๆจ๋าใบเขาก็จะมีความคล้ายกับสุนทรภู่แต่ว่านางกากนาศูนย์เขาจะกระดูกแดงกว่านะคะสุนทรภู่จะออกสีม่วงนะคะอ่ามีใบเดียวนะคะก้านแข็งแรงหลอดใหม่กำลังมานะคะ จัดไปเลยนะคะอยากได้อะไรก็ทักมา ต่อมาจะเป็นศิลาหุ้มทองนะคะศิลาหุ้มทองนี่ดูนะลูกๆนะคะเพื่อนๆจ๋าแค่ลูกก็คุ้มแล้วเนาะ ได้สองลูกนะคะแล้วก็หัวแม่นะคะเพื่อนๆจ๋านี่นะคะ การตัดยอดตัดใบมันดีอย่างนี้นะเพื่อนๆจ๋ามันก็จะไปออกลูกนะคะ อ่าต่อมาอันนี้ก็จะเป็น ต้นนี้หยดเลือดนางพิมพ์นะคะ อันนี้ก็มีลูกเหมือนกันเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวอันไหนใบมันนั่น อันนี้ก็มีลูกเหมือนกัน อันนี้ก็สองลูกนะคะ ลูกออกมาสองแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋าจัดไป โอ้ยใครดูคลิปวันนี้นะ สุดคุ้มมากเลยนะคะ ใบไม่ดกแต่เพื่อนๆให้ดีใจว่าได้หัวได้หน่อนะคะ เพื่อนๆจ๋าเพราะว่าป้านันตัดใบเด้อจากใบพวงเป็นพวงพวงสี่ใบห้าใบหกใบป้านันไล่เอากรรไกรตัดกันเลย เพราะว่ามันเอาไปลำบาก มันสูงมันใหญ่นะคะ ต้นต่อมาใบต่อมาอันนี้จะเป็นมนสวรรค์นะคะเพื่อนๆจ๋ามนสวรรค์อ้าวเบลเลอร์กันเลยนะเพื่อนๆจ๋ามนสวรรค์ ใครอยากได้อะไรนะคะ จัดการเลยต้นนี้จะเป็นเมืองเชียงใหม่ใบแข็งใบหนาเลยนะเพื่อนๆจ๋าอันนี้ก็มีลูกเช่นกันนี่อันนี้ลูกสองเลยนะเพื่อนๆจ๋าอันนี้ก็ลูกสองเช่นกันนะคะ เรื่องความแข็งแรงแน่นอนเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าแข็งแรงแน่นอนนะคะเพราะว่าน้องอยู่ นอกตู้นะคะป้านันตัดใบแล้วเขาขึ้นมานะคะเพื่อนๆจ๋าจัดเลยนะคะ อยากได้อะไร อันนี้จะเป็นฤาษีโคบุตรโอ้โหเพื่อนๆจ๋าแล้วแถมมีอ่าศิลาหุ้มทองมาอีกหน่อนึงนะคะฤาษีโคบุตรก็นี่ลูกก็ออกนะคะใบนางก็สวยมีเสน่ห์นะคะอันนี้ก็เป็นบอนตัวหนึ่งที่เลี้ยงง่ายนะคะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวลูกขึ้นมาโตขึ้นมานี่สวยแข็งแรงมากเลยนะคะ ต่อมานี่จะเป็นสีเลิกงามนะคะสีเลิกงามตัวแผงนะเพื่อนๆจ๋าเขาจะไม่ด่างเด้อเพราะว่าป้านันเลี้ยงตัวที่ว่าไม่ด่างนะคะป้านันเห็นแบบสีชมพูสวยๆเหมือนฮกหลงป้านันก็ชอบด้วยส่วนตัวอันนี้พอป้านันมาผ่าเขาก็เลยแบบอ่าเป็นสีชมพูนะคะเพื่อนๆจ๋าอันนี้ก็เริ่มกัดสีนะคะเริ่มกัดสีอันนี้จะเป็น อ่าสีเลิกงามตัวแผงนะคะใครอยากได้ชมพูจ๋าๆเหมือนป้านันก็จัดไปเลยนะคะ ต้นนี้จะเป็นม่านนางพิมพ์หรือเรียกอีกอย่างก็จะเป็นไก่ชวนประคองนะคะเขามีสองชื่อเนอะอันนี้ก็เพิ่งโผล่มานะคะเพิ่งโผล่มาแล้วก็กัดสีเลยนะคะ ต้นนี้จะมณีทองนะคะน้องมีชื่อว่ามณีทองนะคะ นี่ก็สวยนี่ดูก้านเขา สวยงามมาก ต้นนี้พญาสุรเสนเพื่อนๆจ๋าเพิ่งโผล่ดินมานะคะเพื่อนๆจ๋าพญาสุรเสน ขวานที่ว่าเป็นหางปลามีสองกระถางแล้วนะป้านันเห็นอยู่แปลงนี้สองกระถางแล้วนะอันนี้ก็มีลูกนะเพื่อนๆจ๋าใครอยากเอาไปทำฟอร์มกอได้เลยนะบอกเลยว่าสวยมากนางอยู่รวมกันสวยมากกระถางนี้มีอีกนะฤาษีโคบุตรกระถางนี้มีอีกนะแปลงที่สองนะเพื่อนๆจ๋าแปลงที่สองถ้าใครไม่ทันแปลงที่หนึ่งก็ได้แปลงที่สองนะคะ ถางนี้จะมีสองหน่อมีสองใบอันนี้จะเป็นมงกุฎเพชรอันนี้จะเป็นออมนาคโอ้ยสุดคุ้มเพื่อนๆจ๋าสองต้นในกระถางนี่ สวยงาม โป่งมาต้นแค่นี้นางก็กัดสีแล้วเด้อ ใบเดียวนะคะ อย่างละใบนะ ไปห้ามด่าป้านันนะป้านันบอกแล้วนะว่านางเพิ่งโผล่ใบมานะคะเพิ่งโผล่ใบมาแต่โผล่มากัดสีเลยเห็นไหมสวยงามนะคะ พญาสุรเสนแปลงนี้ก็สวยเพื่อนๆจ๋าแล้วใบกลมๆนี้น่าจะเป็นนายจันหนวดเขี้ยวนะคะอ้าวจัดไป กระถางนี้ สวยสวยสวยผีเสื้อสมุทร อันนี้สอนรักนะคะอันนี้สอนรักอ้าวใครอยากได้อะไร ทักมากันเลยนะคะเบอร์โทรก็ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า แอดไลน์ก็เบอร์นี้นะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อสักกะนิมิตนี่แดงสวยมากนะคะจัดไป ต้นนี้จะกัดออกสีชมพูมาแล้วอันนี้จะเป็นเอ่อ อันนี้อันนี้สุโขทัยสองนะคะสุโขทัยสองให้เลยนะคะใครชอบทักมาเลยนะคะ อ่าต้นนี้กระถางนี้โอ้โหดูดูหน่อเพื่อนๆจ๋านางรากสดเทวีนะคะนางรากสดเทวีเพิ่งโป่งมาโป่งมาพร้อมลูกเลยได้เป็นงานกอเลยนะดูนะดินดินป้านันไม่เหลือแล้วนะนะเพราะว่าอีช่วงที่น้ำท่วมอ่ะเพื่อนๆจ๋ามันมันใบก้ามปูมันลอยขึ้นมาหมดมันก็เหลือแต่ตรง ดินแก่นๆแล้วก็ตรงหัวนะคะเพื่อนๆจ๋าดูเห็นรากเต็มเลยนะเอา สี่สิบบาทถอนไปถ้าจะเอาไปทั้งกระถางก็ห้าสิบนะคะใคร ใครอยากไปทั้งกระถางก็เพิ่มเงินนะคะใครเอาไปเอาแบบประหยัดเงินก็ถอนหัวไปล้างน้ำชุบกระดาษทิชชู่ไปใส่ถุงไปอย่างดีนะคะต้นนี้หยกกำมะหยี่ดูใบ ใบแบบหนาเข้มดูก้านแล้วลูกนะคะจัดไปเลยต้นนี้ก็เลี้ยงง่ายนะคะอยู่ตรงไหนก็อยู่ได้นะคะ อืมสวยงามสวยงามนะคะ โอ้ยฤาษีโคบุตรอยู่ตรงนี้อีกนะเพื่อนๆจ้าฤาษีโคบุตรต้นนี้ก็จะเป็นสยามเพิร์ลนะคะสยามเพิร์ลอ่ะยังไม่มีลูกเด้อ ยังไม่มีลูกบอนตัวนี้ก็สวยนะ มนต์สวรรค์แปลงที่สองอ่าสวยมีแต่แข็งแรงทั้งนั้นเลยนะเพื่อนๆจ๋าอันนี้จะเป็นเอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยว พลายงามพลายงามนะคะต้นนี้เป็นพลายงาม อันนี้จะเป็นบอนกาบเทพประสิทธิ์นะนี่โดนตัดใบไม่เห็นกาบแล้วนะโผล่มาแต่ใบนะเพื่อนๆจ๋าแต่นางสวยนะนี่มีลูกแล้วนะมีลูกโป่งมาแล้วนะใบนางสวยนะเพื่อนๆจ๋า ตอนที่ว่าต้นก่อนป้านันยังไม่ได้ตัดนั้นเขามีมีแข้งนะเขามีกาบมีแข้งนะนี่พอโป่งมาแล้วแข้งไม่มีแล้วเพื่อนๆจ๋าแต่นางสวยนะลายเขาเหมือนเลิศมงคลเลยเห็นไหมสวยงามมากเลยเอาใครชอบเรื่องความสวยงามนะคะ โอ้ต้นนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าต้นนี้จะเป็นไอ้ บ่อบ่อทองนะคะบ่อทองโป่งมาแบบใบหนาใบแข็งเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าเข้มกันเลยบ่อทองอ่าเห็นต้นเดียวก่อนนะ ถ้าใครไม่ทันต้นนี้ใครคนที่สองป้านันก็จะไปเลาะแปลงอื่นให้นะ ชอบโทนขาวๆอันนี้ให้ไปในนามลูกไม้นะคะเพื่อนๆจ๋าให้ไปในนามลูกไม้เอาเป็นลูกไม้สีขาวนะคะ หน้าเขาเหมือนไก่นะคะไก่ขาว อ่ะต้นนี้จะเป็นสีกาญจนาภิเษกนี่โอ้โหดูนะเพื่อนๆจ๋า ใบเดียวนะแต่หัวนางก็โตอยู่นะนางโตอยู่นะหัว ต้นนี้จะเป็นหลวงปู่ขาวนะคะหลวงปู่ขาวมีดอกแล้วนะเพื่อนๆจ๋าต้นนี้ไม่แน่ใจนี่ว่าไม่ไม่น่าจะได้ตัดใบ ตัวดูเขาเอาดินปะนันไปหมดเลยเขาเอาดินปะนันไปหมดเลย โอ้เพื่อนๆต้นนี้โผล่มาใบเดียวหน้าอย่างนั่นเลยต้นนี้น้องมีชื่อว่าดวงอัมพรนะคะดวงอัมพรนะคะนี่หน้าเข้มมาเลยเพื่อนๆจ๋า อ้าวพอตัดใบไปแล้วโป่งมาหน้าเข้มเลยเอาใครอยากได้นะคะนางสวยมากนะเพื่อนๆจ๋านางเขาเรียกอ่าเนี่ยถ้าบอนถ้าได้ตอนแล้วได้ยุบแล้วขึ้นมาใหม่อ่ะนางจะสีสวยสีเข้มนะคะ ต่อมาอันนี้จะเป็นนางเสือดาวนะคะมาใบเดียวแต่ดูลูกนะคะเพื่อนๆจ๋าลูกกำลังขึ้นนะคะ นางเสือดาวจัดไปจัดไป เน้นหัวนะคะไม่ได้เน้นใบนะคะ อ่าต้นนี้ป้านันลืมชื่อแล้วอ่าน่าจะเป็นขอมแดงนะคะเพื่อนๆจ๋าขอมแดงเอาให้ไปเลยนะคะก้านใหญ่ๆนะคะมีหัวแน่นอนนะคะน้องมีชื่อว่าขอมแดงนะคะใครอยากได้อ่ามีน่าจะต้นเดียวนะเพื่อนๆจ๋าเห็นต้นเดียวนะคะต้นนี้จะเป็นจังหวัดลำพูนนะคะจังหวัดลำพูนกับสอนรักโอ้ยใครได้กระถางนี้ก็สองต้นอีกแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าสองอย่างในกระถางเดียวกันแค่ต้นเดียวก็คุ้มแล้วเพื่อนๆจ๋าบอนหัวนะคะ ต้นนี้จะเป็นวาสุกรีตัวแผงนะคะใบหนามากเลยนี่นะคะ โอ้ยก้านเดียวแต่นางนี้แบบได้หัวสุดคุ้มสุดคุ้ม จัดไปเลยสี่สิบบาทไปทั้งกระถางห้าสิบบาทอ่าต้นนี้อีกต้นหนึ่งให้ไปในนามลูกไม้ป้านันลืมชื่อนะคะต้นนี้ลืมชื่ออ่า หน่อขึ้นมาแล้วนะเพื่อนๆจ๋าหน่อน้อยขึ้นมาแล้วนะอืม เท่าก็สองต้นต้นนี้ต้นนี้ก็ลืมชื่อเพื่อนๆจ๋าอ่าบอกว่าอ่าใกล้ๆกับ หยกกำมะหยี่อ่ะป้านันจะได้จำได้เพราะว่าลืมชื่อหลายต้นนะคะใกล้ๆกับหยกกำมะหยี่นะคะเพื่อนๆจ๋าลายสวยมากนะคะสี่สิบบาทถอนไปห้าสิบบาทไปทั้งกระถาง ต่อมาต้นนี้จะเป็นสาววารินนะคะสาววารินนี่รอยรอยต้นยังยังยุบไม่หมดเลยนะเพื่อนๆจ๋ารอยที่ป้านันกิบใบเขา ยังไม่หมดเลยยังไปไม่หมดเลยอ่ะอันนี้ใบใหม่โป่งมาแล้วโอ้ยสวยจึ้งเลย ต่อมาอันนี้จะเป็นหงสุวรรณนี่ ก้านเก่ายังไปไม่หมดเลย ลูกขึ้นมาแล้วเพื่อนๆจ๋า ลูกขึ้นมาแล้วฮะ ใครได้บอนที่ป้านันตอนเนี่ยไม่ต้องเสียใจนะใบไม่ดกแต่ได้ลูกนะคะเพื่อนๆจ๋า ต่อมาจะเป็นธาตุบางแก้วโอ้โหสีแจ่มมาเลยเชียวหามาก้านเดียวมาใบเดียวนะคะ ต่อมาจะเป็นปู่ทิมเพื่อนๆจ๋าเอามีสองใบนะคะปู่ทิมปู่ทิมนะคะสีโอ้โหเข้มมาเลยต่อมาจะเป็นจอมทัพนะคะอ่าจอมทัพ หัวแข็งแรงใบแข็งแรงใบหนาใบแดงเข้มเข้มแข็งแรงมากต้นนี้จอมทัพ ได้ใบก้ามปูดีๆนางโตนางใบใหญ่มากเลยนะเพื่อนๆจ๋าจอมทัพต้นนี้กวนอูนะคะโอ้โหเมื่อวานนี้ป้านันหาให้ลูกค้าจะตาย ไม่เจอเอาจัดไปสองหน่อนะคะเพื่อนๆจ๋าสองหน่อ แปลงที่สามนะคะบอกป้านันด้วยแปลงที่สามป้านันนี่เนี่ยจะลืมเอง ต้นนี้จะเป็นชาละวันนะคะชาละวันนี่มีสองหน่อนะคะเพื่อนๆจ๋ามีสองหน่อนะ นะคะ สองหน่อเลยนะคะชาละวัน ต้นนี้จะเป็นสหัสเดชะนะคะสหัสเดชะอันนี้ก็หน่อน้อยมาแล้วนะคะหน่อน้อยมาแล้ว เนี่ยผลของการตอนใบตัดใบเพื่อนๆจ๋าใบยาวๆนี้เลยนะคะใบยาวๆป้านันก็ลืมมันก็อยู่กับปากกับปากนี่แหละมันก็นึกไม่ออกสักทีขายกี่วันกี่วันก็นึกไม่ออกใบยาวๆลายๆนะคะขายได้ทุกวันนะอ่าเพื่อนๆน่ะ อ่าก็กระซิบบอกป้านันมั่งก็ได้นะเพื่อนๆจ๋าบอกว่าต้นเนี้ยป้านันยังไงนึกก็ยังไงก็นึกไม่ออกนะคะไม่รู้ป้านันเอามาจากสวนไหนไม่รู้จะทักไปถามใครได้นะคะใครรู้ก็แจ้งป้านันด้วยเด้อ แดงๆนี้สวยมากเพื่อนๆจ๋าดวงอัมพรมีอีกหน้าหนึ่งก็คือหน้านี้แดงเข้มเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าดวงอัมพรตอนหน้าแรกเขาก็จะออกเป็นสีนี้นะเพื่อนๆจ๋าเป็นสีนี้พอเนี้ยพอผ่านการตอนมาแล้วอะเนี่ยมันจะสวยเลยสีจะเข้มเลยอันนี้ก็มีจำนวนไม่มากนะเพื่อนๆจ๋าเอาจัดไปใครอยากได้นะคะสวยงามเข้ม ต้นนี้จะเป็นไก่ตัวงามไก่แก้วตัวงามป้านันตัดเตี้ยไปหน่อยเห็นไหมเนี่ยตัดตัดแล้วเขาก็ไปเก็บเอาถูกไอ้ตรงสะดือตรงใบเขาเพื่อนๆจ๋าถูกตรงไอ้ยอดหน่อเขาได้สองต้นนะได้สองต้นหัวโตนะเพื่อนๆจ๋าเอาไก่ตัวงามมีสองต้นนะคะ อันนี้จะเป็นไก่แดงไก่แดงนะคะเพื่อนๆจ๋ามีใบเดียว ใบไม่โตแต่หัวโตนะคะ ไก่แดงไก่แดง ต่อมาอันนี้ก็จะเป็นไก่เพชรพิรุณโผล่มาใบเดียว ถ้าว่าเขากัดสีเต็มๆไอ้ตรงเขียวเยอะๆเนี่ยเขาก็จะออกเปลืองออกนะเพื่อนๆจ๋าไก่เพชรพิรุณนะคะ อันนี้เขาเพิ่งโผล่มายังเข้มอยู่นะคะ ก็สวยอีกตัวหนึ่งนะ ไก่แดงอยู่ตรงนี้อีกต้นหนึ่งนะเพื่อนๆจ๋าไก่แดง นางเสือดาวอยู่แปลงที่สามนะใครจะเอาแปลงอันนี้ก็มีแปลงที่สองก็มีแปลงที่สามก็มีนะนางเสือดาวเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นหงเหินนะคะหงเหิน อันนี้ก็จะเป็นเพชรราชาอีกหน้าหนึ่ง สวยเพชรราชาหน้านี้ก็สวยนะคะ ใครอยากได้อะไรก็บอกมาเนอะอันนี้จะเป็นบ่อเงินอันนี้ก็มีสองต้นสามต้น สามหน่อ สามหน่อนะคะในกระถางนะคะบ่อเงิน บ่อเงินบ่อเงิน โอ้โหต้นนี้ต้นนี้จะเป็นเดือนมกรานะคะเดือนมกรา กี่หน่อ สองสามหน่ออ่ะจัดไปเกินคุ้มเกินคุ้มเลยใครดูคลิปนี้นะเพื่อนๆจ๋าสุดคุ้มมากใครได้งานกระถางที่ป้านันตอนใบอ่ะ เพื่อนๆจ๋าได้สองหน่อสามหน่อทั้งนั้นเลยเพราะว่าถ้าว่าป้านันมีพื้นที่ป้านันจะคัดไอ้ที่ว่าสองหน่อสามหน่ออย่างนี้แหละไปอัพกระถางหกแต่อันนี้ป้านันพื้นที่เต็มหมดเลยนะคะนี่ก็จะเป็นหงสุวรรณเหมือนกันหงสุวรรณอันนี้ก็สามหน่อนะเพื่อนๆจ๋าอันนี้ก็สามหน่อนะ มาหน่อละใบละใบนะแต่ถ้าเขาโตมาแล้วสวยแน่อันนี้สองใบนะคะ สวยแน่เลย ต้นนี้จะเป็นสีสองรักนะคะนี่ออกม่วงประกายม่วงสวยมากก็สีสองรักนี่แหละเพื่อนๆจ๋าน้องมีชื่อว่าสีสองรักใครอยากได้ก็ทักมาใครยังไม่มีครบทุกต้น ราคานี้เพื่อนๆสะสมไปเลยนะคะ อุ้ยฟีนิกซ์ต้นนี้สวยมากหน้าเข้มมากเลยเพื่อนๆจ๋านี่ดูรอยรอยใบเก่าเขา อ่ะมีสามใบแล้วนะต้นนี้ฟีนิกซ์นะคะ ห้าสิบไปทั้งกระถางสี่สิบถอนหัวไปนะคะเลือกเลือกเอาเลยเพื่อนๆเลือกเลือกได้เลยต่อมาอันนี้จะเป็นบอนกาบนี่ กาบนาคราชนะเพื่อนๆจ๋าเอามีลูกหนึ่งสองสามสี่หน่อทั้งหมดอ่ะจัดไปเลยสี่หน่อนะคะเอาส่องให้ดูนี่ ทั้งหมดทั้งรวมทั้งหน่อแม่ด้วยสี่หน่อนะคะ เพื่อนๆก็ไปเปลี่ยนดินอัพกระถางหรือจะไปผ่าทำจำนวนจัดไปเลยหัวเดียวได้เป็นไม่รู้กี่ต้นไม่รู้กี่ชิ้นนะคะ ต้นนี้นะคะต้นนี้หนึ่งสองสามสามหน่อนะคะเพื่อนๆจ๋าสามหน่อหน่อละใบสองใบนะคะตะระแม่กุสุมานะคะ จัดไปเลยอยากได้ของถูกก็ต้องเอาไปรุ่นนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าแต่ถ้าป้านันได้เปลี่ยนดินอัพกระถางแล้วมันไม่ได้ราคานี้นะเพราะว่ามันก็จะ เขาเรียกอะไรใช้เวลาใช้พื้นที่การเปลี่ยนดินเปลี่ยนอะไรมันก็ต้องแบบเลี้ยงไปอีกพักหนึ่งใบมันก็จะสูงขึ้นเยอะขึ้นหนาขึ้นมันก็จะแพ็คยากป้านันก็ต้องอัพราคาอีกใครอยากได้ถูกก็เอาตอนนี้เลยนะคะสี่สิบบาท ต้นนี้ป้านันก็ลืมชื่อเพื่อนๆจ๋านี่โป่งมาก็กัดสีสวยเลย สวยหวานมาเลยนะเนี่ยเป็นสีแบบออกอมชมพูเข้มๆเลยนะเพื่อนๆจ๋านางก็กัดสวยนะต้นนี้อ่าเป็นรูปหัวใจกลมๆกันไปเลย ศิลาหุ้มทองแปลงนี้ก็สวยเด้อเข้มแข็งแรงโอ้โห แน่นอนตากฟ้าตากฝนได้แน่นอน แข็งแรงสุดๆกระถางนี้เพื่อนๆจ๋าอันนี้จะเป็นหมอหมอยอดเดชแล้วก็ขุนไกรนะคะหมอยอดเดชกับขุนไกรนะคะสองต้นในกระถางเลยเพื่อนๆจ๋าสองหน่อในกระถางเลยนะคะ ต่อมาจะเป็นหลวงราชเสน่หานี่อันนี้ก็สามหน่อโอ้ย ใครได้ดูวันนี้คุ้มมากนะคะเพื่อนๆจ๋านี่หน่อน้อยๆกำลังโป่งมาเด้อ นี่นะคะหนึ่งสองสามหน่อทั้งหน่อแม่นะคะ หลวงราชเสน่หา แปลงนี้กำลังโป่งมาหนึ่งใบกับหนึ่งหลอดนะคะหงดารุณนะคะหงดารุณหงดารุณนะคะ อุ้ยต้นนี้จะเป็นณเมืองนนท์เพื่อนๆจ๋านี่อันนี้ออกด่างมาเลยใบใหม่ถอดด่างสีทองมาแล้วนะ ออกสีทองมาแล้วนะหน่อลูกด้วยนะเพื่อนๆจ๋าอันนี้หน่อแม่ อันนี้หน่อลูกนะติดอมทองมาเลยนะคะอ้าวใครอยากได้นะคะสวยงามสวยงาม ต้นต่อมาใบยาวๆพลิ้วๆนี้เลยนกหัสดายุนะคะโป่งมาได้สองใบแล้วนะเพื่อนๆจ๋านกหัสดายุ ต่อมาอันนี้จะเป็นเจ้าจักรพรรดิเพื่อนๆจ๋าโอ้ยสีสวยมากนะคะนี่ลูกอยู่ตรงนี้นะลูกอยู่ด้านล่างนะคะเพื่อนๆจ๋านี่ต้นต้นแม่พุ่งหน่อมาอย่างสวยเลยนะคะโฟกัสที่ใบเด้อไม่ต้องมาโฟกัสตรงเล็บปะนันนะคะเล็บปะนันดำดำ ควักดินมายังไม่ได้ล้างเลยนะคะเจ้าจักรพรรดิหน้าสวยมาก มาแปลงที่สี่กันแปลงที่สี่ไก่แก้วตัวงามเพื่อนๆจ๋าไก่ตัวนี้ใหญ่เด้อใหญ่อ่ะ แข็งแรงแน่นอนนะคะ ต่อมาอันนี้จะเป็นมณีมรกตนะมาก้านเดียวนะคะมาก้านเดียวกัดสีมาเลยมณีมรกต ต่อมาอันนี้จะเป็นไก่สุดสงวนนะคะไก่สุดสงวนสีเริ่มมาแล้วนะเพื่อนๆจ๋า อันนี้จะเป็นหยาดฝนผู้ใหญ่โชตินะคะอ้าวนี่นะ สองใบมาแล้วนะ ต้นนี้นะคะต้นนี้ป้านันไม่แน่ใจจะเป็น เท้าจันทชนเท้าจันทชนนะคะ จะเท้าจันทชนมัคควานรังสรรค์ต้นนี้ก็แดงสวยจังเลย แดงจนจะเป็นไอสกะนิมิตแล้วเพื่อนๆจ๋าสำหรับวันนี้นะคะ วันนี้ป้านันก็จะอ่าพอแค่นี้ก่อนก็จะมาปิดไลฟ์กันกับบอนสีในโดมเนาะอันนี้ป้านันก็เลี้ยงให้นางแข็งแรงก่อนนะคะ เดี๋ยวก็จะได้เอามาแบ่งปันกัน ต้นอันไหนใหญ่ๆ ถูกอกถูกใจสะดุดตาก็ทักมาได้นะ เพื่อนๆจ๋าทักมาได้นะคะ เบอร์โทรป้านันก็เบอร์ add ไลน์ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า นะคะเพื่อนๆจ๋านี่นี่โอป้านันก่อนจบ อันนี้ก็คือเนี่ยที่ว่าป้านันเก็บไว้ไอ้ที่ว่าสีเลิกงามตัวที่ว่าไม่ด่างนะคะ เพื่อนๆจ๋านี่ตัวที่ไม่ด่างนะเนี่ยป้านันก็ชอบชอบสีชมพูเขา ที่เก็บเนี่ยคือชอบสีชมพูเนี่ยนางก็สวยอย่างนี้เลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า วันนี้ก็จะพอแค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆชอบต้นไหนสะดุดตาต้นไหนไซส์ใหญ่ก็ทักถามป้านันได้เด้อเนี่ยที่ว่า size up กระถางแล้วนางก็จะสวยนางก็จะโตแตกพุ่มมาอย่างนี้เลยนะ เพื่อนๆจ๋าอันนี้น้องอยู่ในกระถางหกนะคะสำหรับวันนี้ขอป้านันก็ขอลาไปก่อนนะคะ กับบอนสีสวยๆกันเลยจ้า สวัสดีนะคะ